เครื่องนั้นเป็นอันตรายสำหรับรถยนต์หลายท่านหลายคันที่หายแล้ว ไม่เคยเปลี่ยนมันเครื่องมีแต่เติมเข้าไปอย่างเดียว เป็นอันตรายครับส่วนจะเป็นอันตรายอย่างไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ หลายๆท่าน ใช้น้ำมันเครื่องโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หลายๆท่านใช้วิธีการเติมอย่างเดียวแต่ไม่เคยถ่าย และหลายๆท่าน มีน้ำมันเครื่องรั่วเยิ้มออกมาจากด้านเครื่องยนต์ด้านข้าง หรือด้านมุมใดก็แล้วแต่ นั่นเกิดจากสาเหตุอาจเป็นเพราะว่าเครื่องยนต์ของท่านนั้นหลวมหรือน้ำมันเครื่องนั้นสึกหรอ หรือเครื่องยนต์นั้นสึกหรอทำให้เครื่องยนต์นั้นมีการเล็ดลอดออกมาของน้ำมันเครื่อง จึงทำให้เจ้าของรถนั้น เติมอย่างเดียวไม่เคยถ่าย เติมอย่างเดียวไม่เคยถ่ายนั้น มีผลอันตรายอย่างยิ่ง อันตรายอย่างไรครับ อันตรายข้อแรกที่ผมพูดถึงก็คือ ในรถยนต์ในเครื่องยนต์ทุกๆเครื่องยนต์นั้นก็จะมีฝักบัวอยู่หนึ่งอัน นี่คือฝักบัว ฝักบัวนี้ จะต่างจากฝักบัวที่อาบน้ำในบ้าน ฝักบัวที่อาบน้ำในบ้านนั้นจะจะพ่นน้ำออกมาแต่ฝักบัวตัวนี้ที่เราเรียกกันว่าในใน ในลักษณะของเชิงช่างคือฝักบัวเป็นตัวกรองขั้นตอนแรก ก่อนที่จะเข้าสู่ปั๊มน้ำมันเครื่องสูบ เข้าไปผ่านกรองน้ำมันเครื่องแล้วไหลวนไปตามช่องต่างๆเพื่อหล่อลื่นให้กับชิ้นส่วนเครื่องยนต์ต่างๆที่อยู่ในเครื่องยนต์นั้น ทุกคันจะมีฝักบัว ฝักบัวนั้นสามารถทำให้เครื่องยนต์ของท่านนั้นพังได้เพราะว่า ท่านที่เติมน้ำมันเข้าไปอย่างเดียวไม่เคยเปลี่ยน ทำให้จุดฝักบัวตรงนี้ที่เป็นรูเล็กๆเป็นรูเล็กจะ เกิดการอุดตัน เห็นไหมครับ จะเป็นกรองเล็กๆเป็นการอุดตัน จุดกรองนี้จะเป็นด่านแรก ที่จะไหลเข้าไปในยังปั๊มน้ำมันเครื่อง ถ้าจุดกรองนี้หรือฝักบัวตรงนี้ สกปรก มีเศษเหล็กมี อะไรต่ออะไรหลายๆอย่างเนื่องจากว่าเครื่องยนต์นั้นทำงานหนัก อาจจะมีเศษชิ้นส่วนของชาร์ปอาจจะมีเศษชิ้นส่วนของเหล็กนั้น ตกลงไป ในห้องแครงหรือถังเก็บน้ำมันเครื่องซึ่งเป็นส่วนล่างสุดของเครื่องยนต์นั้น กรองกองรวมตัวกันอยู่ จริงๆแล้วในอ่างน้ำมันเครื่องนั้น จะมีแม่เหล็กอยู่ตัวหนึ่ง สำหรับดูดชิ้นส่วนเศษโลหะ ที่ ค้างๆอยู่ใน อ่างเก็บมันเครื่อง แต่ไม่สามารถดูดหรือเก็บชิ้นส่วนโลหะนั้นได้ทั้งหมดเลยทีเดียวยังมีเล็ดลอดออกมาบ้าง ไม่มากก็น้อยเนื่องจากว่าเครื่องยนต์นั้นทำงานและมีอุณหภูมิร้อนตลอดเวลาทำให้น้ำมันเครื่องนั้นร้อนตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ในภายใต้แรงแรงดันการทำงานของเครื่องยนต์นั้นจะมีน้ำมันเครื่อง สาดหรือตีกระจายไปทั่วบริเวณห้องเก็บของน้ำมันเครื่องด้านล่าง เพราะฉะนั้นแล้ว เครื่องยนต์ส่วนหนึ่งที่พัง เหยียบเร็วพัง โปรดระวังครับรถยนต์ที่มีอายุใช้งานประมาณเจ็ดปีขึ้นไป ท่านยิ่งเหยียบเร็วโอกาสที่เครื่องยนต์พังนั้นมีเนื่องจากอะไรเนื่องจากบริเวณหน้าสัมผัสตรงนี้ที่เป็นขดลวดนี้ที่เป็นลวดนี้มีความสกปรกทำให้น้ำมันเครื่องที่สูบที่ถูกสูบเข้าไปนั้นไม่คล่อง ทำให้น้ำมันเครื่อง ที่เข้าไปหล่อเลี้ยงในเครื่องยนต์ไม่ทันเนื่องจากว่ารถยนต์ของท่านนั้นใช้งานมาเกินเจ็ดปี ทำให้บริเวณนี้มีความสกปรก เมื่อเกิดมีความสกปรกทำให้ปั๊มน้ำมันเครื่องนั้นดูดน้ำมันเครื่องเข้าเครื่องยนต์ไม่พอเพียง เมื่อไม่พอเพียงแล้วอันตรายครับอันตรายต่อเครื่องยนต์เป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโอกาส มีโอกาสนี้ไม่ใช่แต่ท่านจะถ่ายเพียงแต่น้ำมันเครื่องอย่างเดียว ไม่ใช่ท่านจะดูแลแต่เรื่องน้ำมันเครื่องรอบเครื่องยนต์อย่างเดียว จุดนี้เป็นจุดที่หลายคนมองข้ามเพราะมันอยู่ในเครื่องยนต์ แต่ถ้าท่านเป็นคนที่ถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่สม่ำเสมอปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าท่านใช้น้ำมันเครื่องแบบไม่เคยถ่ายไม่เคยเปลี่ยนละปล่อยปละละเลย เติมอย่างเดียวไม่เคยถ่ายหรือเติมอย่างเดียวแต่ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง นั่นเป็นอันตรายเพราะว่าเศษชิ้นส่วนเศษโลหะนั้นจะมากองรวมตัวกันตรงนี้ทำให้เกิดการอุดตัน กรองน้ำมันเครื่องนั้น เป็นส่วนที่สามที่ได้รับแรงน้ำมันเครื่องจากกรองนี้ตัวนี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองคือ ปั๊มน้ำมันเครื่องตัวที่สามคือกรองเพราะฉะนั้นแล้ว การที่กรองน้ำมันเครื่องนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ท่านอย่าลืมนะครับ ถ้ากรองตัวแรกนี้เกิดการอุดตัน เพราะฉะนั้นกรองน้ำมันเครื่องก็จะไม่มีน้ำมันไหลไปที่ยัง ตัวของกรองน้ำมันเครื่องนั้นอย่างเพียงพอทำให้เครื่องยนต์ของท่านนั้นน็อกได้ ชาร์ปละลายหมุนไม่ไป ทำงานไม่ได้นั่นเอง อันนี้เป็นชิ้นส่วนล่างสุดหรือที่เราเรียกว่าอ่างของน้ำมันเครื่อง เป็นชิ้นส่วนที่อยู่ด้านล่างสุดของเครื่องยนต์ รูปร่างหน้าตาของเครื่องยนต์แต่ละเครื่องยนต์นั้นจะไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นของเครื่องยนต์ แซด ดี สามสิบ เพราะฉะนั้นอ่างน้ำมันเครื่องนั้น มีหน้าที่หลักเดียวกันก็คือ เป็นที่เก็บของน้ำมันเครื่อง และเป็นที่รองรับน้ำมันเครื่องไหลกลับหลังจากไปวนในเครื่องยนต์กลับคืน นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้ว อ่างน้ำมันเครื่องก็จะมี ฝักบัวที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็จะจมอยู่ในด้านล่างเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยหรือถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง ก็จะเป็นแหล่งสะสมของเศษเหล็กต่างๆทำให้ฝักบัวนั้นเกิดการอุดตัน พออุดตันปั๊บปัญหาก็จะเกิดตามมาเหมือนอย่างที่ผมพูด เพราะฉะนั้นแล้วน้ำมันเครื่องนั้น บริเวณรอบๆนี้รถบางท่านอาจจะมีการรั่วซึม เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโอกาสก็ ทำการถอดออกมาเพื่อจะเอาโอริงหรือว่าซีลตัวใหม่ใส่เข้าไปเพื่อให้เกิดการ หยุดชะงักการไหลการรั่วของน้ำมันเครื่องแต่ถ้าเครื่องยนต์ของท่านนั้นมีการรั่วมีการซึมมีการเครื่องยนต์นั้นหลวม จะอุดจะทำอย่างไรน้ำมันเครื่องก็ไม่หายซึมเพราะว่าอากาศหรือแรงอัดแรงดันของน้ำมันของลูกสูบที่เกิดจากการเลื่อนตัวลงในจังหวะ ลูกสูบเคลื่อนที่ลงนั้น มีแรงอัดทำให้น้ำมันเครื่องกระจายไปทั่วทุกที่เพราะฉะนั้น ท่านแก้ปัญหาก็คือ จะทำให้ มันเครื่องหายรั่วนั้นทำได้อย่างเดียวคือซ่อมเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นจะไปอุดรอยใดรั่วรอยใดรั่วรอยหนึ่งก็ไม่ได้ อันนี้เป็นลักษณะของอ่างน้ำมันเครื่องภายใน นั่นเอง วันนี้ผมจะมาบอกกล่าวเรื่องตัวเลขที่อยู่บนแกลลอนถังน้ำมันเครื่องนั้นอย่างคร่าวๆว่าหมายถึงอะไรเพื่อให้ท่านเพื่อให้ท่านได้เข้าใจกันอย่างง่ายๆ ครับ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นี้ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า W หมายถึงอะไร W หมายถึง Weather เป็นภาษาอังกฤษ แต่เขาย่อมา ความหมายก็คือ น้ำมันเครื่องเครื่องนี้ ถ้าท่านเอาไปแช่ในตู้น้ำแข็ง ที่มีความเย็นจัด น้ำมันเครื่องเครื่องนี้สามารถทนได้ที่อุณหภูมิติดลบ สิบห้า องศานั่นเอง สิบห้า องศา หมายถึงว่าในเมืองหนาวในยุโรปต่างๆนั้นน้ำมันเครื่องเครื่องนี้ถ้าเติมเข้าไปในน้ำมันเครื่องแล้ว น้ำมันเครื่องไม่เกาะตัวเป็นน้ำแข็ง และทนได้ถึงอุณหภูมิลบสิบห้าองศานั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวหลังนี่เบอร์สี่สิบคือเกรดเอ้ยคือเบอร์ของน้ำมันเครื่อง ถ้าท่านรถถ้ารถของท่านเป็นรถยนต์คันเก่าๆผมแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ห้าสิบเพราะว่าความหนืดนั้นเพิ่มขึ้น ช่องว่างต่างๆของแหวนของกระบอกสูบของปลอกสูบนั้นหลวมเพราะฉะนั้นควันที่มันออกจากท่อไอเสียที่เป็นควันบุหรี่สีขาวซึ่งบ่งบอกถึงน้ำมันเครื่องเล็ดลอดออกไปและเผาไหม้ในห้องเผาไหม้นั้น ทำให้ควันของรถยนต์นั้น ออกควันขาวนั่นเองเพราะฉะนั้น ท่านจะต้องนำรถเข้างานแก้ไขและตรวจสอบเพื่อทำการซ่อมแซม แต่ระหว่างที่ก่อนที่ท่านจะซ่อมแซมผมแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่องนั้นเบอร์ห้าสิบเพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานและลดเสียงดังของเครื่องยนต์ลงได้